สวัสดีครับผมพบกับ Metal Player และนี่คือเกม FIFA Online 3 นะ มากับกิจกรรม ฉลองตรุษจีนนะฮะอั่งเปาหรืออ่างหาอะไรไม่รู้นะ กำหนด1สิทธิ์ได้1ครั้งได้เงิน1ล้าน EEP นะดูว่ามันจะคุ้มแค่ไหน เติมเงินเท่าไหร่ก็ได้แต่ต้องแลกเชลแล้วก็จะได้ นะครับพับ50คิดว่าเจ๋งหรือไม่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มันจะมีอีกโปรแกรมหนึ่งอีกโปรแกรมทุย นี่อีกโปรหนึ่งเติม100,000 cash ครับผม ได้ top ได้คัดเลือก W 4 ชิ้น top 30 4 ชิ้น top 50 2 ชิ้น top 08 30 4 ชิ้น top 50 2 ชิ้นครับ100,000ดูด้วยคุ้มไหมเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
โอเคคราวนี้
ไปเลยแล้วก็อยู่ที่เกม FIFA Online 3นะโอ้ย โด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  เหนียวไปนิดนึงโอเคเราไปดูไอเทมกันเลยแล้วกัน นี่นะ จะได้ไหนวะ คือเติมปุ๊บมันจะได้อยู่ในกระเป๋าเลยนะอยู่ไหนครับเอาหายอ๋อได้แล้วนี่ไง โอเค นะครับลุ้นนะ1 2 3 4 5เย็ดแม่ได้ใครได้ ฟองริเบอรี่โอ้โห ฟองริเบอรี่ ชื่อบวก2ครับ บวก2 8 490,000เองเหรอ เอ้ย ได้เหรอ เดี๋ยวเราไปดูแพ็กเกจนั่นเลยนะอันนี้เราอยู่อีก
แค่
ID หนึ่งนะต้องขอขอบคุณคุณฟิลมากเลยนะที่ ให้ ID มาเปิดแพ็กเกจ100,000 cash นะครับผม โอ้เฟสเอง100,000 cash เลยนะไม่ใช่น้อยๆนะ100,000 cash เนี่ย เราไม่มีตังค์นี้นะครับเอ้ยเราก็ใช้จอยด้วยว่ะ แล้วมันใช้เป็นอะไรวะ ไม่ช่างเหรอ <laughs> โอเคอันนี้เราไปดูแต่ว่ามันแรกยังเนี่ย มันซื้อยังดีกว่า ไหนอะอย่าบอกว่ายังไม่ซื้อ โอ้ครับยังไม่ซื้อครับ100,000 cash นะ VP ครับอ๋อ โอเคกล่อง100,000 cash นะผม W top 30 top 50นะฮะอย่างเยอะ โอเคเราซื้อเลยแล้วกัน แม่ ใจหายว้าไปนะเนี่ยตั้ง1,000 100,000 cash โอ้ ครับเราเริ่มจาก น้อยๆมาก่อนแล้วกันเอา08น้อยๆก่อน ไปน้อยๆครับมี ลามอสเพื่อนบอกขอละไม่ขออะไรมากขอลามอสกับโดถุย กูยังเปิดไม่ได้เลยนะฮะ บอกว่าเอาลามอสกับโด มันน่าจะยากนะฮะโอเคเราไปลุ้นกันเลยก่อนแล้วกัน เพื่อนบอกจะเรียงไหมไม่ต้องเรียงเขาบอกว่าเขาไม่เรียงครับบอกเปิดไปเลย ดูครับได้ใคร ได้ใครได้ใคร เฮ้ยมันจะโกรธกูไหมเนี่ย ไอ้สเกอร์เทลไอ้สัตว์ลิเวอร์พูลด้วยเพื่อนกูแมนยู โอ้โห fail เลยวะ นี่ดีๆหนึ่งนี้ไม่ได้เหรอ ทำไมครับ โอ้โหใครเนี่ย top 50เหรอ โอ้โหลิเวอร์พูลมา2แผ่นแล้ว เหลือ2ใบแล้วที่ผ่านลิเวอร์พูล300,000หมดราคาเลย08ไม่ work ครับจริง08ไม่ work จริง ทำได้สัก 4-5 ล้านก็ดีวะ ตั้งแสน cash อะ เอาดิ ใบแรกเลยใบแรก ปั๊บโอ้ยไอเย็นล็อบเบน3 ล้านอะ3 ล้าน เราเบนมาแล้วครับ เบนมาแล้ว เบน โอ้โหเนม่าโอ้โหมาแล้วมาแล้ว7 มึง7 ล้านมึง เนม่า โอเค ว่า W ดีกว่าวะ08/30ครับ30ขอเลี้ยงใหม่ได้ไหมอะ เผื่อ ได้ใครก็ไม่รู้ครับ เอาลามอสไว้ข้างล่างดีกว่า นั่นไม่อันนี้ไม่เรียงดีกว่าเผื่อได้ดีๆตั้ง4ใบครับใบแรก โอ้โหเลลี่อองลี มาผิดปีครับผม ที่อะไรครับอองลีโอ้โห ที่นี่เลยเหรอ เอาใหม่เอาใหม่ สามตอติ โอ้โหที่08เลยมัน top 100ป่ะวะ ออกใหม่เลยเนี่ย top ตั้ง30นะ เอาอะไรขึ้นก่อน นี่ไป เอาว่ามา ต้องได้บ้างแหละวะ เบอร์บอท็อป08 เนี่ยนี่30มึงแค่ 3-4 แสนเองเหรอโอเคครับโอเคไป ต้องได้บ้างรายงานเนี้ย กาลีน่าเด้ง เอา ปึ๊บ จ้าโอ้โหเทอรี่3 ล้านมาแล้วมึง3 ล้านแล้วเทอรี่08โหขึ้นที่2เลยเหรอ เชี่ยอะไรวะ เหี้ย เหี้ยตุเล่ โอ้โห ลองจากสุดท้ายเลยครับ เชี่ยมากอะ โอ้ย ครับ W น่าจะโอเคนะครับโอเคสุดละ W เนี่ย08ไม่คุ้มครับบอกเลยว่าไม่คุ้มเลย W ครับตัวแรก300ท็อปใครโอ้ยเย็นล็อบเบนได้มาแล้วมึงโอ้ เอาดีๆดี ออสการ์ เชื่อแล้วเชื่อแล้วออสการ์มา ออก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  คอตต้าเขาคอตต้าอยู่ที่โหลเลยวะ โอ้โหไม่ตัวหนึ่ง5-6 ล้านหมดเลยเฮีย ทิโก้ชิวาอยากได้มากครับ มา 10 ล้าน 7 ล้านมัดฮุมเมล โอเคถือว่าใช้ได้เลย7 ล้าน ไปสุดท้ายครับฮุมเมลอยู่ไหนวะฮุมเมลโอ้โห โดแน่นอนครับโดอยู่ที่นี่นะโดนโด โด ปั๊บ นี่โทนี่โค้ด โอเค รวมๆก็เสร็จแล้ว10 ล้านกว่าครับ โอเคถือว่าไม่รู้ว่าคุ้มอ่ะนะ คิดว่าคุ้มไม่คุ้มก็มาคอมเมนต์เอานะฮะ ผมดูไม่ออกก็มันคุ้มดีหรือเปล่า เรียบรับให้เขาหน่อย โอเคขอบคุณมากเลยนะ ว่าตอนนี้ มูลค่าทีมแม่ง200 ล้านครับนี่กษัตริย์มาทำไมวะ โอเคนะ200 ล้าน มี โอ้โหโคตรเหี้ยเพิ่งมา2เนี่ยมีโดด้วยครับ ได้ตัวใหม่ครับก็ประมาณ ดูดิกี่อะไรวะโอ้โห ล็อบเบนนะฮะ ก็โอ้ยก็โอเคครับ ประมาณ 10M กว่า โอเค ขอบคุณทุกคนที่ตาม Metal Player นะฮะ ขอบคุณคุณฟิลมากที่ให้ ID มาให้เรา ลองเปิดเล่นกันนะฮะ ขอบคุณมากนะฮะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผม กับ patch หน้าหรือ โปรโมชั่นหน้าๆที่เขามีกัน บ๊ายบาย Metal Player ฝากติดตามและกด subscribe นะครับผม สวัสดีครับ